สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาด้าทัวร์พาออกจากบ้านกันนะคะ หลังจากที่ล็อกดาวน์ กันมาร่วมๆสองอาทิตย์แล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันติดตามชม ค่ะ ตอนนี้เรามาจอดรถ เพื่อเข้าห้องน้ำนะคะ ที่ ปั๊มน้ำมันบนทางด่วน เอ๊บ นี่ค่ะคือ บรรยากาศภายใน ซูเปอร์มาร์เก็ต บนทางด่วน ข้าวของทุกอย่างจะแพงเบิ้ล จากปกติที่ เราอยู่นะคะ ไปค่ะ
ตอนนี้อยู่ในรถนะ คะระหว่าง
In the shadows,
เดินทางไป
I know it's hard.
ปารีส
Put one foot in front of the other.
เรามาทำ กับข้าวกัน
Ah, so far as the echo, where do we start?
นี่ค่ะ เมนู อะไรเอ่ย
You can learn to discover a million stars.
ใช้เส้นมะละกอ
Here in the shadows,
นี่ค่ะ
I know you're scared. Take my hand together,
นี่นะคะ
we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate.
มันคือส้มตำคลุกค่ะ
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your
คือมะละกอที่บ้านเหลืองนะถ้าเกิดว่า
fears and pride.
ทิ้งเอาไว้สองวันตอนเราไม่อยู่บ้านอะ
Stand up don't you hide.
คิดว่ามันน่าจะเสีย
We can build a better place
อืมกลิ่นคลุ้งมาก ฝรั่ง แบบ
if we can just find a way.
ตายห่าไป เลย
Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
นี่ค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
มะละกอ ส้มตำปลาร้า นัวๆชิมกัน
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
อืมแซ่บบอกเลย
Initial trente-trois quatre cent soixante-quatorze A et par exemple le premier cochon, euh, à la base c'était trente-trois quatre cent quatre-vingt-quatorze C soixante-dix-neuf.
อืมพร้อมมาก ไม่เปลืองด้วย
No more hate.
ไปค่ะ เดินทางต่อ
Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
ระหว่างที่เรานั่งกินส้มตำเราก็รีวิว
We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live better day.
ตอนนี้เราเข้ามาใจกลางของปารีสแล้วนะคะ เรากำลังตามหาโรงแรมที่เราจองเอาไว้ คิดว่าแนวๆแถวๆนี้แหละ นี่จ้าโรงแรมของเรา พาขึ้นมาดูบนห้อง ข้าวของรกมากเลย <laughs> เนี่ยค่ะโรงแรม โรงแรมที่ปารีสจะห้องไม่ใหญ่นะ ถ้าใหญ่จะแพงมากกว่านี้ ก็เอาแบบพอฐานะที่เรามีพอจ่ายได้ เนี่ยค่ะ โรงแรมนี้ก็จะห้องไม่ใหญ่มาก แต่แต่ว่าห้องน้ำนะ เลิศมาก เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงระเบียงนิดนึง นี่ค่ะ สวัสดีชาวปารีเชียนค่ะ มันก็เหมือนกรุงเทพนี่แหละ อืม น่าจะเป็นพวกย่านแบบสุขุมวิทอะไรแนวๆเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็วิวแถวโรงแรมจ้า คือถ้ามองดีๆจะเห็นนะประตูชัยนะ เออ สุดลาบฟ้าเขียวตรงนู้นนู้นนู้น <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวดาจะพาไปชมห้องน้ำของที่นี่ ลายหินอ่อนขาวๆแบบนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยถูกใจทำให้ห้องกว้าง นี่ความรู้สึกว่ามันสะอาด อืม ชอบ เนี่ยค่ะ ก็เป็นห้องน้ำ ดีนะได้อ่างอาบน้ำด้วย ได้ไว้นอนแช่ตัว เออ ได้แช่ตัวได้ สวยงามกับกระจก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกบ้าง เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเราจะเอาไว้แค่นอนก็พอ เนี่ยค่ะ ก็เป็นระเบียงด้านด้านหลังที่เราสามารถออกไปนั่งเล่นได้ แต่ต้องใส่หน้ากากค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปารีสกันค่ะ ตอนนี้กำลังไปหาของกินกันนะ
You want to see, Dada? You can walk. Uh... Allez, on traverse là.
On mange d'abord.
Ah, it's on the road, huh?
ได้ของกินมาแล้วค่ะ สรุปแล้วเราไปแมคโดกันมานะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันต้องสั่งแล้วก็รอ ดาก็เลยไปแมคโดกัน ทางย่านเนี้ยดามาเดิน เคยมาเดินอยู่กับเพื่อน จะมีพวกอาหารเอเชียขายเยอะ ร้านอาหารไทยอ่ะ ดาเดินผ่านประมาณ สามถึงสี่ ร้านแล้วนะ พวกร้านญี่ปุ่น ร้านจีนมีหมดเลยย่านเนี้ย ใกล้เอ่อช็องเซลิเซ่ แล้วก็ประตูชัยของทางอาร์คเดอทิยง เนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของปารีสยามเย็นในช่วงที่เราล็อกดาวน์ ที่ดามาได้เพราะว่าดามีธุระสำคัญที่มีนัดอย่างเป็นทางการนะคะ ถึงเดินทางได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าโรงแรมไปทานข้าวกัน อะ ตัดมาที่นี่เลยค่ะ ในห้องน้ำเครื่องทำความร้อนร้อนมาก ดามีข้าวเหนียวจากเมื่อกลางวันแล้วก็ไก่นะคะที่เหลือ ก็เลยจัดการอุ่นค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตมาดามนะคะ สำหรับดาด้าทัวร์วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย